ถ้าไม่ได้ตำรวจนี่แย่เลยสายตรวจ สายตรวจวังเจ้าครับ ครับ พอดีผมขอพี่รบขอรบกวนพี่ไปซื้อข้าวผมหน่อยได้ไหม
ซื้ออะไรนะ
ซื้อข้าววันนี้ผมติดเชื้อโควิดผมไม่กล้าไปไหน
อ้าว
ครับ เดี๋ยวผมรอที่รถเนี่ยครับเดี๋ยวผมจะขึ้นเขาละ ครับ เดี๋ยวผมโอนให้ครับ ครับผมครับ
เอาข้าวอะไรก็ได้
ข้าวอะไรก็ได้ครับผมขอกล่องหนึ่งครับ
ผัดกะเพราก็ได้เนาะ
ครับไม่กล้าจอดครับกลางทางก็ก็หาครับผมครับ ขออนุญาตถ่ายดูเท่าไหร่ครับผม
ไม่เป็นไรนะเอาเถอะ
ขอบคุณครับ
สิบบาท
เอาเดี๋ยววางไว้ตรงนั้นก็ได้ครับ
พี่ก็เป็นขึ้นมาเนี่ยอู้ไม่เห็นวอรี่เลยพี่
เพราะว่า คนที่บ้านก็เป็นกันเยอะแล้วทั้งพ่อทั้งแม่ตอนนี้หายกันหมดแล้ว <laughs> พอดีจะผมจะจอดซื้อเซเว่นผมก็ไม่กล้านะกลัว
เซเว่นพีทอะไรก็ปิดนะ
ปิดไปแล้วครับ
พี่ก็ไม่ได้อ่านเลยนะ
ครับขอบขอบคุณครับครับผม ถ้าไม่ได้ตำรวจนี่แย่เลยสายตรวจ สายตรวจวังเจ้าครับ
ครับผมดาบตำรวจสุชาติผู้คงผู้บังคับหมู่งานป้องกันปราบปรามสถานีตำรวจภูธรวังเจ้าจังหวัดตากครับครับกรณีคลิป TikTok ได้เผยแพร่ออกไปวันนั้นผมสายตรวจรถจักรยานยนต์และสายตรวจรถยนต์ได้ได้ออกตรวจถึงปั๊มเอสโซเขตเทศบาลนะครับก็มีพี่สิบล้อที่เขาเดินทางจะขึ้นแม่สอดแต่นี้ก็ติดโควิดไม่สามารถที่จะไปซื้อข้าวได้ผมเลยรับอาสาที่จะไปซื้อข้าวให้พี่เขาโดยที่ไม่รับตังค์เพราะเป็นเรื่องเล็กน้อยผมไม่กลัวหรอกว่าจะติดโควิดเพราะเรามามีแมสมาป้องกันเบื้องต้นแล้วนะครับและรู้สึกดีใจนะครับที่ได้ช่วยเหลือพี่เขานะครับเมื่อคลิปถูกเผยแพร่ไปแล้วก็รู้สึกมีประชาชนแสดงความยินดีคอมเมนต์สิ่งที่ดีๆและเป็นกำลังใจให้ให้บริการประชาชนครับ
ผมพันตำรวจเอกวสันต์ศิริการโกมลผู้กำกับการสถานีตำรวจภูธรวังเจ้าจังหวัดตากครับจากกรณีคลิปใน TikTok นะครับที่ได้มีการชื่นชมดาบตำรวจสุชาติผู้คงเจ้าที่สายตรวจของสถานีตำรวจภูธรวังเจ้าซึ่งได้ให้การช่วยเหลือประชาชนนะครับเนื่องจากประชาชนติดโควิดไม่กล้าที่จะไปซื้อข้าวกลัวจะแพร่เชื้อนะครับก็เลยไหว้วานตำรวจสายตรวจให้ไปซื้อให้ซึ่งดาบตำรวจสุชาติก็ได้ซื้อมาให้แล้วก็ไม่คิดเงินค่าข้าวก็จากที่เห็นในคลิปแล้วแล้วก็เห็นคอมเมนต์ที่มีประชาชนชื่นชมก็รู้สึกดีใจนะครับแล้วก็ขอชื่นชมดาบตำรวจสุชาติผู้คงนะครับแล้วก็จะได้มอบประกาศเกียรติคุณพร้อมกับชี้แจงให้ข้าราชการตำรวจในสังกัดใช้เป็นแบบอย่างในการปฏิบัติหน้าที่เพื่อบริการประชาชนต่อไปครับ